คลิปนี้ผมมาสอนทำภาพ PNG นะครับ ส่งขายที่ Adobe Stock ครับ ทำยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันได้เลยครับ นี่เป็นอัปเดตจากทาง Adobestock นะครับ ก็คือตัวเว็บเนี่ยเขารองรับการส่งงานรูปแบบไฟล์ PNG แล้วครับ ก็คือใครที่เป็นสาย die cut หรือแม้กระทั่งสาย 3D อย่างผมนะครับ ที่สามารถ render งานที่เป็นพื้นหลังใส แล้วก็เซฟเป็น PNG ได้เนี่ย สามารถส่งงานตระกูลนี้นะครับ ไปขายได้ด้วยครับ โอเค เรามาดูหน้าต่างอัปโหลดไฟล์นะครับ จากเว็บ Adobestock กันดีกว่าครับ ก็คือมันจะมีของใหม่เข้ามานะครับ ไฟล์ Transparent PNG ครับ ก็จะมีข้อกำหนดดังนี้ครับ ตัวพื้นหลังนะครับ ต้องใสต้องเป็นไฟล์ PNG format เท่านั้นครับ ความละเอียดภาพขั้นต่ำนะครับ 4 เมกะพิกเซลขึ้นไป สูงสุดนะครับ ไม่เกิน 100 เมกะพิกเซลครับ แล้วก็ขนาดไฟล์เนี่ยไม่เกิน 45 เมกเท่านั้นเองครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นข้อกำหนดคร่าวๆนะครับ ไฟล์ PNG ที่เป็นพื้นหลังใสนะครับ เป็นยังไงก็เป็นแบบนี้ครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ผมเนี่ยลองทำเอาไว้นะครับ ก็คือเราสามารถนะครับลากตัวไฟล์เนี้ยเข้ามาในโปรแกรมไหนก็ได้นะครับอันนี้ผมลากเข้ามาใน Photoshop นะครับ แล้วก็ Enter ไปครับ จะสังเกตว่ามันไม่มีตัวพื้นหลังนะครับ ก็สามารถนำมาใช้นะครับ ตกแต่งกับงานของเราได้เลยครับเดี๋ยวจะลากเพิ่มเข้ามาเยอะๆนะครับแบบนี้ครับ เราก็เอามาใช้วาง เอามาใช้ตกแต่งนะครับซึ่งผมมองว่าการที่มันสามารถทำพื้นหลังใสได้เนี่ย ตัวลูกค้านะครับสามารถนำภาพพวกนี้เอาไปใช้วางประกอบได้ค่อนข้างง่ายครับเพื่อให้เราเห็นภาพง่ายๆนะครับ อารมณ์มันก็คล้ายๆกับเว็บ Canva เนี่ยแหละครับ ที่เราเนี่ยสามารถดึง element ต่างๆ ที่ทางเว็บมีให้นะครับ เอามาใช้ตกแต่งกับตัว Presentation ของเราครับอันนี้ผมจะลองหยิบ Element เข้ามามั่วๆนะครับ แล้วก็เอามาวางตกแต่งให้กับงานของผมครับก็หยิบๆนะครับ แล้วก็ลากใส่ตัวชิ้นงานของเราได้เลยครับผมมีงานตัวเองนะครับ แอบอัปโหลดขึ้นมาด้วยครับ ก็เอาเข้ามาวางแบบนี้ง่ายๆได้เลยครับเห็นไหมครับว่าตัว 3D Element พวกนี้มันสามารถใช้งานได้ค่อนข้างง่ายครับ แป๊บๆเนี่ยเราก็ทำตัว Presentation เสร็จแล้วครับ เพียงแค่เราเนี่ยหยิบ Element ต่างๆนะครับที่เรามีเอามาวางประกอบกับงานของเราครับอันนี้ผมก็เนียนขายตัวคอร์สนะครับ ใครสนใจก็สามารถเข้ามาสนับสนุนกันได้ครับ ซึ่งด้วยความที่ว่าผมเป็น 3D Artist อยู่แล้วนะครับ ผมก็จะมาสอนใช้โปรแกรม Blender นะครับทำงานพวกนี้ไปส่งขายที่ Adobestock ครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ คลิปนี้เหมือนเดิมครับ เหมาะกับคนที่มีพื้นฐานโปรแกรม Blender มาบ้าง แล้วนะครับ เช่น เคลื่อนกล้อง หมุนกล้อง ซูมเข้าซูมออก การสร้างโมเดล edit แก้ไขต่างๆ แบบง่ายๆนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ มาเริ่มกันได้เลยครับ เปิดโปรแกรมมาปุ๊บนะครับ ก็เลื่อนตัวไทม์ไลน์ทิ้งไปก่อนครับ แล้วก็มาที่ Windows Toggle Window Full Screen เหมือนเดิมครับ กดตัว A ครับ เลือกทุกอย่างกดตัว X ครับ Delete ออกไปได้เลย ในคลิปนี้เราก็จะทำเป็น 3D Element แบบง่ายๆ สักชิ้น โอเค ขอเอาเป็นดาวแล้วกันครับเราจะขึ้นสดๆนะครับ โดยที่ไม่มีแบบอ้างอิงเลยครับวิเคราะห์รูปทรงพื้นฐานนะครับ ดาว 5 แฉกกด Shift A ครับ ผมขอใช้เป็นตัว Cylinder แล้วกันครับซึ่งตัว Cylinder เนี้ยผมจะตั้งไว้ที่ 5 Vertex นะครับ เพราะว่าดาวของเราจะมี 5 แฉกครับ กดตัว R ครับ rotate ตามแกน X ที่ 90 องศา Enter ครับหมุนกล้องเล็กน้อยครับ กดแท็บเข้า Edit Mode Shift Z X-ray ครับ เราเลือกเป็น Face Mode นะครับ ลากครอบ Face ฝั่งด้านหลังนะครับทั้งหมดเลย ทิ้งออกไปครับ กดตัว X ครับ Delete Face ออกไปได้เลยครับ ให้เหลือแค่ระนาบแบนๆแบบนี้นะครับกดแท็บออกมา 1 ครั้งครับ คลิกขวา Set Origin to Geometry ได้เลยครับ กด 1 มากล้อง Front View ครับ กด Shift Z นะครับ ออกจาก X-ray Mode ได้เลย เลือก Face ครับ ด้านหน้าสุดกดตัว I 1 ครั้งครับ Inset เข้าไปแบบนี้นะครับทีนี้เราจะทำการหั่นเส้นครับ โดยคลิกที่ Edge Mode นะครับ กดคลิกที่เส้นครับ กด Shift ค้างไว้นะครับ เลือกทุกเส้นเลยครับ คลิกขวานะครับ มันจะมีคำสั่งที่ชื่อว่า Edge Split อยู่นะครับ อันนี้จะเป็นการแยกเส้นออกจากกันครับ กดไป 1 ครั้งครับ ตัวเส้นที่เราเลือกตะกี้มันจะถูกแยกออกจากกันนะครับก็ทำตามผมได้เลยครับ กดตัว A 1 ครั้ง คลิกขวานะครับ Smooth Vertex ไปสักทีหนึ่งครับ แล้วก็ปรับค่า Smooth นะครับ น้อยๆหน่อยประมาณนี้ก็ได้ครับ อาจจะยังไม่เหมือนดวงดาวนะครับ อันนี้ให้เราเนี่ยมาที่ Edge Mode ครับ คลิกที่เส้นนะครับ กดตัว M Merge at Center ได้เลยครับ อันนี้ผมก็จะทำไปทีละอันนะครับจนครบ 5 มุมครับ ก็ยังคงไม่เหมือนดาวครับ อันนี้ผมก็จะมาคลิกที่ Vertex ครับ ลากครอบครับ กด Shift ค้างไว้นะครับเลือกแบบช่องเว้นช่องแบบนี้ก็ได้ครับ ทีนี้ให้เรากดตัว S นะครับ เพื่อสเกลออกมาครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เริ่มเหมือนดาวขึ้นมาแล้วครับ โอเค ผมก็จะทำเป็น shape ดาวง่ายๆนะครับ กดแท็บออกมาครับ ทีนี้ให้เราลอง rotate ดูนะครับแนะนำนะครับ ให้เรามาเปิดลูกศรตรงนี้ออกมาด้วยครับ กดปุ๊บนะครับ มันจะมีค่า transform ต่างๆ เขียนเอาไว้อยู่ผมก็จะลอง rotate นะครับ ตามแกน y ซึ่งค่าที่ผมคิดว่าพอดีนะครับ น่าจะอยู่ที่ 36 องศาครับ แล้วก็ enter ไปได้เลยครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะมาที่ modifier property นะครับ กดเข้ามา add modifier นะครับ ใช้คำสั่งที่ชื่อว่า solidify นะครับ เพื่อทำความหนาให้กับดวงดาวครับ แล้วก็เพิ่มลดค่า thickness ได้ตามใจชอบเลยครับพอได้ความหนาที่เราพอใจแล้วนะครับ ผมก็คลิกนะครับ แล้วก็กด apply ไปครับทีนี้นะครับ ผมก็จะ add modify เพิ่มอีกจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า bevel ครับ กดเข้ามานะครับ แล้วก็ตัว segment เนี่ยผมจะใช้ที่ 2 segment ครับ แล้วก็สามารถเพิ่มลดนะครับ amount ตามใจชอบเลยครับ อยากได้โค้งมนประมาณไหนนะครับขออีกนิดนะครับ อาจจะเพิ่มเป็น 3 segment ก็ได้ครับ พอได้ผลลัพธ์ที่เราพอใจให้ลองนะครับทำการคลิกขวา Shade Smooth ที่ model ไป 1 ทีแล้วก็ลองนะครับ Add Modify Subdivision Surface นะครับ Subdivision Surface ให้อยู่ด้านล่างตัว Bevel นะครับ เพื่อให้เราเนี่ยลองดูผลลัพธ์อีกทีครับ ตัว Level ใน Viewport นะครับ อันนี้ผมจะลองเพิ่มเป็น 2 ครับ แล้วก็ระหว่างนี้นะครับ เราสามารถปรับเพิ่มลดค่า Bevel ได้ตามปกติครับเท่าที่ดูนะครับ ผมคิดว่าตัว Bevel เนี่ยใช้ 2 segment นะครับ ตัว model จะค่อนข้างมีความ smooth มากกว่าครับเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้แค่ 2 segment ครับ ให้ทำการคลิกนะครับ แล้วก็ apply ตัว Bevel เข้าไปได้เลยครับเราก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้ คลิกขวาครับ Set Origin to Geometry อีกสักครั้งหนึ่งครับ กด 3 เข้ากล้อง Side View ครับ อันนี้ผมจะกดตัว G นะครับขยับตัวดาวเนี่ยมาวางไว้บนเส้น grid สีเขียวนะครับShift Z เปิดปิด X-ray ก็ได้ครับ กดตัว G ครับ ขยับมาตามแกน Y หรือแกนสีเขียวนะครับ ก็วางไว้ประมาณนี้ได้เลยครับ Shift Z ออกจาก X-ray ได้ครับสุดท้ายเราก็จะเคลียร์นะครับค่า transform ทั้งหมดของมันไปก่อนรอบหนึ่งครับ โดยการกด Ctrl A ครับ Apply all transform ได้เลยครับ ตัวจุด Origin นะครับ มันจะถูกย้ายมาด้านล่างอันนี้ไม่ต้องตกใจครับ ถูกต้องแล้วครับชิ้นที่ 1 นะครับ ผมอาจจะตั้งชื่อว่า star นะครับ 01 enter ไปครับ แล้วก็ขอทำการปิดตาไปก่อนนะครับ ทีนี้มันอาจจะดูธรรมดาหรือว่าเรียบง่ายเกินไปนะครับ ผมก็อาจจะมีการเพิ่มลูกเล่นนะครับ เช่นทำดวงตาทำปากเข้าไปให้กับดาวของเราครับดูอย่างของผมนะครับ ก็จะมีตาประมาณนี้ แล้วก็จะมีรูปทรงอื่นนะครับ เอาไว้เป็นทางเลือกนะครับให้กับลูกค้าของเรากด 1 ครับ มากล้อง Front View Shift A ครับ Add ตัว Plane เข้ามาก็ได้ครับ กด R ครับ Rotate ตามแกน X ที่ 90 และ Enter ครับ กด S Scale ตามแกน X ครับให้ยาวๆหน่อยนะครับ แล้วผมก็จะเพิ่มเส้นไปง่ายๆเลยครับ โดยการกด Tab เข้า Edit Mode ครับ Ctrl R ครับ Loop Cut เลื่อนลูกกลิ้งเข้าไป 1 ครั้งนะครับเพิ่มประมาณนี้ดับเบิลคลิกได้เลย ลากครอบครับ กดตัว G ขยับลงมาตามแกน Z ครับ กด S Scale ตามแกน X ครับลากครอบ Vertex ด้านล่างครับ กด S Scale ตามแกน X ครับ ลากครอบ Vertex ด้านบนกด S Scale ตามแกน X ครับ กด Tab ออกมาครับ ทีนี้ผมจะกด S Scale ให้เล็กลงนะครับ แล้วก็กดตัว G ครับขยับมาประมาณนี้ครับ เอามาวางไว้ด้านขวานะครับ Scale ประมาณนี้หมุนกล้องเล็กน้อย กดตัว G ขยับมาตามแกน Y ครับ เอามาไว้ด้านหน้าของดวงดาวนะครับ Add Modify Solidify เหมือนเดิมครับ ปรับความหนานะครับ อันนี้ผมก็จะทำให้มันหนาออกมาด้านนอกครับ แล้วก็ Add Modify Subdivision Surface เพื่อเช็คผลลัพธ์นะครับ ก็อยากได้หนาประมาณไหนนะครับ ก็จัดไปได้เลยครับตัว Subdivision Surface ผมจะเพิ่มไป 2 นะครับ แล้วก็คลิกขวา Shade Smooth ดูครับกด 1 มากล้อง Front View ครับ ในระหว่างนี้เรายังปรับเพิ่มเติมได้ครับ เช่นกด Tab เข้า Edit Mode Shift Z X-ray ครับลากครอบครับ กด G ขยับตามแกน Z นะครับประมาณนี้ก็ได้ครับ กด S Scale ตามแกน X ครับลากครอบครับ กด S Scale ตามแกน X ครับ กด Tab ออกมาครับ Shift Z ออกจาก X-ray นะครับ อันนี้ผมพอใจแล้วผมจะ apply ตัว solidify เข้าไป 1 ทีครับ ส่วน subdivision นะครับ ผมจะลด viewport มาเหลือ 1 ครับ แล้วก็ทำการ apply เข้าไปได้เลยครับ ให้ทำการคลิกขวานะครับ set origin to geometry ได้ครับสำหรับปากนะครับ ผมก็กด shift D ครับใช้ลูกตานี่แหละ เอามาวางไว้เป็นปากแทนได้เลยครับเพื่อความชัวร์ว่ามันจะอยู่ตรงกลางนะครับ ผมจะเปิดคำสั่ง snap to เอาไว้ครับ แล้วก็คลิกนะครับคำว่า absolute grid snap ครับShift Z X ray นะครับ กดตัว G ครับ ขยับตามแกน X นะครับ แล้วก็ snap เข้าไปเลยครับ คลิก 1 ทีครับ แล้วก็เอาคำสั่ง snap ออกครับShift Z ออกจาก X-ray ครับหมุนหมุนเช็คผลลัพธ์ดูครับอาจจะมีการขยับดันเข้าไปเล็กน้อยนะครับสำหรับตาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็เลือกดวงตาครับ add modify ที่ชื่อว่า mirror modify ก็ได้ครับ แล้วก็คลิกที่ mirror object ครับในที่นี้ผมจะอ้างอิงนะครับจากตัวดวงดาวครับ ก็คลิกไปครับ กด 1 มากล้อง Front View ครับ ในระหว่างนี้เราสามารถปรับตำแหน่งเพิ่มลดได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็อาจจะมีการ rotate นะครับ กดตัว R อ่ะหมุนดวงตาของเราเล็กน้อยครับอ่ะหมุนหมุนเช็คผลลัพธ์ดูนะครับ พอเราได้ผลลัพธ์ที่พอใจแล้วเนี่ย อันนี้ผมก็จะทำการ apply นะครับคำสั่ง mirror เข้าไปเลยครับถัดมาเป็นเรื่องของตัว material นะครับ ผมกด Z ค้างไว้เข้า material preview ครับ ก็คลิกที่ตัว material property ครับ กด new material ครับ ดวงตากับปากนะครับ ผมคลิกกด shift ค้างไว้ครับ Ctrl J ครับ Join ครับ แล้วก็กด New Material ครับ อ่ะ ปรับเป็นสีดำก็ได้ครับ สำหรับดวงตาและปากเนี่ย ผมจะลดค่า roughness นะครับ ให้มันมีการสะท้อนมากขึ้นครับ อ่ะ เพื่อความง่ายนะครับ ผมจะกด Shift ค้างไว้ เลือกดวงตาปาก แล้วก็เลือกดวงดาวครับ Ctrl J ครับ Join ให้เป็นชิ้นเดียวกันครับ อ่ะ ตัวค่า modifier นะครับ มันก็จะอิงตาม model ชิ้นที่เราเลือกอันสุดท้ายนะครับ ก็คือดวงดาว อ่ะ มันก็จะ smooth ประมาณนี้เลยครับ ทีนี้การ render นะครับ ให้พื้นหลังใสเนี่ย จริงๆ มันไม่มีอะไรเลยครับ มันขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของเราครับ อ่ะ ผมจะลองครับ กด Shift A add ตัว Camera เข้ามาก่อนครับ ซึ่งในรอบนี้นะครับ ผมจะตั้งขนาด Output นะครับ อยู่ที่ 4,000 นะครับ คูณ 4,000 ก็เอาใหญ่ ๆ ไปเลยครับ ตัวค่าของกล้องนะครับ อันนี้กดคลิกเข้ามาครับ อ่ะ Focal Length เนี่ย ผมจะใช้อยู่ที่ 120 ครับ อ่ะ หมุนกล้องออกมาเล็กน้อยครับ กดตัว G ขยับกล้องออกมาตามแกน Y ครับ กด GZ ครับ ดันขึ้นมาเล็กน้อยครับ กด 0 เข้ากล้องหลักของเราครับ แล้วเราก็ GZ นะครับ ขยับ GY ครับ ขยับเข้าไปนะครับ อ่ะ ประมาณนึงครับ ในขั้นตอนนี้ก็จะเป็นวิธีการจัดแสงแล้วก็ render ออกไปนะครับ อ่ะ ผมอาจจะทำการ split ตัวหน้าต่างออกมานะครับ ให้เรานะครับมาที่มุมนี้ครับ เลื่อน cursor มานะครับ คลิกค้างไว้ ลากหน้าต่างออกมาครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นกล้องปกตินะครับ ฝั่งขวาเนี่ยให้เรากด Z ค้างไว้เข้า render mode ได้เลยครับสำหรับการ render ไฟล์นี้นะครับ ผมจะใช้ตัว render engine เนี่ยเป็น Cycle ครับ ใช้การ์ดจอนะครับเข้ามาช่วย ค่า sample ทั้งหมดนะครับ ผมจะใช้อยู่ที่ 256 ครับ แล้วก็จะมีการใช้ denoise นะครับเข้ามาช่วยด้วยทีนี้พอโมเดลของเรานะครับมันอยู่ด้านหน้าแบบนี้มันจะดูทื่อๆเกินไปนะครับ ผมจะกดตัว R 2 ครั้งครับทำการrotate ตัวดาวของเรานะครับเล็กน้อยทีนี้ก็ให้เราจัดแสงตามใจชอบเลยครับ หลักๆเนี่ยผมก็ใช้แค่ 3 point lighting นั่นแหละครับ ก็ให้เรานะครับมาที่กล้องฝั่งนี้ก็ได้ครับ กด Shift A ครับ add ตัว light เข้ามาครับ ในที่นี้ผมขอใช้เป็น area light ครับมาที่ object data property ของแสงเรานะครับ กดตัว G ขยับมาด้านข้างเล็กน้อยครับ กดตัว R นะครับrotate ยิงเข้าหาดวงดาวครับ กด 7 นะครับ เข้ากล้อง top view ครับ กดตัว S scale ให้ไฟมีขนาดใหญ่ขึ้นครับ กดตัว G ครับ ขยับมาด้านหน้าเล็กน้อย กดตัว R rotate ครับ อันนี้ key light นะครับ ผมจะตั้งอยู่ที่ 500 วัตต์ครับ ถ้ามันมืดไปเราเพิ่มได้นะครับ ผมเพิ่มเป็น 1,000 วัตต์ครับถัดมานะครับ เราเลือก key light กด Shift D ครับ duplicate ออกมาด้านข้างครับ กดตัว R ครับ rotate ยิงเข้าไปครับ ตัว fill light นะครับ ผมอาจจะตั้งอยู่ที่ประมาณ 4-500 วัตต์ครับ มันจะได้มีมิติของเงากำเนิดขึ้นมาหน่อยนะครับสุดท้ายนะครับจะเป็น backlight ครับ Shift D ครับ duplicate ออกมาครับ กดตัว R ครับ rotate นะครับ ยิงจากด้านหลังนะครับประมาณนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวจะลองเปิดปิดให้ดูนะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีไฮไลท์สีขาวปรากฏขึ้นอยู่ครับ ซึ่งตัว backlight เนี่ยของผมนะครับอาจจะกดตัว S ครับสเกลให้เล็กลงหน่อยครับ แล้วก็เพิ่มความแรงไปเยอะๆเลยครับ อาจจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 วัตต์เลยก็ได้ครับแล้วก็ลองหาองศาดีๆนะครับที่มันจะทำให้ Object ของเราเนี่ยมีตัว rim light นะครับสวยๆประมาณนี้ไม่มีข้อกำหนดตายตัวนะครับ ผมอาจจะมีตัว backlight สัก 2 ดวงก็ได้ครับเพื่อเติมมิติขอบไฮไลท์สวยๆนะครับให้กับตัวโมเดลของเราครับหรือเผลอๆนะครับผมอาจจะจัดเพิ่มมาเป็น 3 ดวง แบบนี้เลยก็ไม่ผิดนะครับอันนี้อาจจะเบาๆหน่อยครับ อาจจะสัก 1,000 วัตต์ก็ได้ครับ โอเค เราก็จะได้น้องดาว feeling ประมาณนี้สวยๆนะครับ แล้วก็สำหรับเคล็ดลับในการทำไฟล์ PNG ออกไปนะครับ จริงๆ มันไม่มีอะไรเลยครับ ก็มาพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะครับ รวมคอร์สเรียนดีๆจากเพจ Graphic Income คอร์ส Basic 3D Photo Stock นะครับ คอร์สขายดีอันดับหนึ่งของเพจ Graphic Income ครับ คอร์สที่ว่าด้วยเรื่องของพื้นฐานโปรแกรม Blender นะครับ และการนำไปต่อยอดกับการขายภาพออนไลน์ครับ ใครที่ไม่เคยใช้โปรแกรม Blender นะครับ หรือมองหาการสร้างรายได้เสริมอยู่เนี่ย คอร์สนี้ตอบโจทย์ท่านแน่นอนครับ คอร์สขายโมเดลที่ Cgtrader ครับ เป็นอีกหนึ่งตลาดขายงาน 3D นะครับที่น่าจับตามองมากๆ ซึ่งในคอร์สนี้ผมจะรวบรวม Workflow ทั้งหมดส่วนตัวของผมนะครับ เกี่ยวกับการนำโมเดล 3D ไปขายที่ตลาดนี้ ตั้งแต่การทำโมเดล UV Texture จัดแสงนะครับอย่างถูกต้องรวมถึงการส่งงานไปขายด้วยครับ ซึ่งคอร์สนี้นะครับไม่ค่อยมีคนสอนกันครับ รับรองว่าหาเรียนยากแน่นอนครับคอร์ส 3D NFT Art นะครับหรือการทำ NFT Art ในรูปแบบ 3 มิติครับ อีกหนึ่งคอร์สนะครับที่เราเนี่ยสามารถสร้างรายได้เสริมได้จากการนำ NFT Art ของเราไปขายครับ หลักๆคอร์สนี้ก็จะเป็น Workflow จากประสบการณ์ส่วนตัวที่นำ NFT Art ไปขายครับ สอนตั้งแต่การเปิดบัญชีการออกแบบสร้างผลงาน รวมถึงการนำผลงานไปขายเลยครับ ใครที่มองเห็นโอกาสในการสร้างรายได้เสริม ก็น่าจะเหมาะกับตลาดนี้เช่นเดียวกันครับคอร์สสอนปั้นสัตว์โลกน่ารักนะครับจากตัวอักษร A ถึง Z คอร์สนี้เราไม่เน้นเรื่องการสร้างรายได้เสริมครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะเน้นเรื่องของการฝึกขึ้นโมเดลน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเนื้อหา character ในคอร์สนี้แต่ละตัวเนี่ยจะมีเทคนิคการทำโมเดลที่แตกต่างกันบ้างครับ ซึ่งคอร์สนี้เราเน้นปั้นสนุกปั้นเอามันนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดปั้นครบนะครับจากตัวอักษร A ถึง Z รวมทั้งหมด 26 ตัวเนี่ยการันตีได้เลยนะครับว่า skill การปั้นของท่านเนี่ย level up สูงขึ้นแน่นอนครับ ใครที่ติดตามผมอยู่แล้วชอบรูปแบบการสอนของผม หรือว่าสนใจตัวคอร์สนะครับ สามารถติดต่อสมัครเรียนได้ทาง Facebook Fanpage Graphic Income ได้เลยครับ แล้วก็สำหรับเคล็ดลับในการทำไฟล์ PNG ออกไปนะครับ ให้เรานะครับมาคลิกที่ Render Property นะครับเข้ามาตรงนี้ครับ ให้เราเนี่ยมาหาคำว่าฟิล์มนะครับ กดเข้ามา 1 ทีครับ เลื่อนลงมานะครับ เราจะสังเกตคำว่า transparent ครับ กดเข้ามานะครับ แค่นี้ตัวพื้นหลังของเรานะครับ ตอนที่เรา render งานออกไปเนี่ย มันก็จะถูกเจาะทะลุครับ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็แค่กดปุ่ม F12 นะครับ แล้วก็รอโปรแกรมเนี่ยมันประมวลผลตัวภาพออกไปนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เราก็กด Shift Alternate S นะครับทำการเซฟภาพออกไปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก่อนเซฟนะครับ เราก็มาเช็คดูดีๆว่าเป็นไฟล์ PNG แล้วต้องมี RGBA ด้วยนะครับ ก็คือมีตัว Alpha พื้นหลังใสนะครับ เจาะทะลุออกไป แล้วก็กด Save Image ได้เลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมก็ได้ดาวเพิ่มมาอีกดวงนะครับ แล้วก็ซึ่งก็เหมือนเดิมเลยครับ เราก็อัปโหลดไฟล์นะครับ ลากเข้าไปทำ keyword อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ส่งขายได้ปกติเหมือนเดิมเลยครับใครที่ไม่ได้ทำ keyword มาจากข้างนอกนะครับ เราก็มาพิมพ์ใน Adobe Stock ก็ได้นะครับ มันก็จะมีพวก suggestion keyword นะครับ ให้เราเนี่ยสามารถใส่เข้าไปครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็ระวังเรื่องของคำว่า vector นะครับ เพราะว่างานของเราไม่ใช่ vector ครับ งานของเราเป็นงานรูปภาพที่เป็น 3D นะครับ แล้วก็ file type นะครับ อันนี้ให้เปลี่ยนจาก photo นะครับ เป็น illustration ครับเป็น graphic resource นะครับตัว property นะครับ อันนี้เราไม่มีก็กด no ไปก็ได้ครับ พอพร้อมแล้วเนี่ยเราก็แค่กด submit นะครับ เพื่อส่งไฟล์ออกไป ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเลยครับเดี๋ยว submit โชว์ไปสัก 1 ไฟล์นะครับ ก็ไฟล์ถูกส่งเรียบร้อยนะครับ เราก็รอทางเว็บนะครับรีวิวตัวไฟล์ของเราที่ส่งไปครับว่าผ่านไหม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ซึ่งไม่ใช่แค่ Adobe Stock นะครับ อาจจะมีพวกเว็บไซต์ Canva หรือในอนาคตเนี่ยผมมองว่าอาจจะมีหลาย ๆ เว็บไซต์นะครับที่รองรับไฟล์รูปแบบ PNG ครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่ามันใช้สะดวกมากเลยครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคอนเทนต์นี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Graphic Income ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ